ASTRO MANIFESTATION ดาวเคียงฝัน Field Skill เทคนิคเล็กๆ ที่ปรับ field ได้ใหญ่กว่าที่คิด เพราะบางเทคนิคไม่ได้เปลี่ยนแค่สิ่งที่ทำ แต่เปลี่ยนทั้งพลังที่เป็น Field Skill EP 26 สมาธิที่ดึงพลังเข้ามา เมื่อความนิ่งคือการส่งคำขอแบบลึกที่สุด เพราะคุณไม่จำเป็นต้องออกแรง เพื่อให้สิ่งที่ใช่มาหาคุณ แค่นิ่งในแบบของตัวเองก็พอ หลายคนอาจถามว่าต้องนั่งสมาธิไหมถ้าอยาก Manifest คำตอบนั้นคือ ไม่จำเป็นต้องนั่งนิ่งหลับตาก็ได้ค่ะ แต่จำเป็นต้องนิ่งในแบบของตัวเอง นิ่งในที่นี้ไม่ใช่การหยุดทุกอย่าง แต่มันคือการนิ่งพอให้คุณได้อยู่กับสิ่งที่คุณต้องการ โดยไม่สั่นไหวกับความไม่มี เมื่อคุณสามารถอยู่ในคลื่นของสิ่งที่คุณปรารถนา แม้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริง จักรวาลจะเริ่มได้ยินความแน่วแน่นั้น และปรับความเป็นจริงให้เข้าใกล้คุณขึ้นเรื่อยๆค่ะ มี 5 เหตุผลด้วยกัน ที่ทำไมสมาธิถึงจำเป็นต่อการ Manifest ค่ะ เหตุผลที่ 1 ค่ะ เพราะจิตที่ฟุ้งจะไม่สามารถตั้งใจได้จริง ถ้าใจยังยุ่งเหยิง จินตนาการก็ย่อมไม่ชัด การตั้งเป้าหมายก็ไม่มั่น สมาธิจึงเป็นเสมือนเครื่องมือที่จะทำให้ใจแน่วแน่มากพอที่จะเลือกพลังงานนั้นได้ คนส่วนใหญ่จึงมักจะเริ่มที่ตรงนี้ค่ะ เพราะอยากโฟกัสให้ชัด แต่พอฝึกไปกลับได้มากกว่าที่คิด เหตุผลที่ 2 ค่ะ เพราะจิตที่นิ่งสามารถส่งคลื่นไปได้ไกลกว่า คลื่นที่สั่นแรงเกินไปอาจจะสะท้อนมัวได้ คลื่นที่นิ่งแต่มั่นคงจะส่งไปได้ไกล และเข้าระบบของจักรวาลได้พอดีค่ะ ประเด็นที่สำคัญ การทำคลื่นสมองให้เข้าสู่ช่วงของทีต้าได้จริง จะช่วยทำให้ปรับไวเบชั่นหรือความถี่พลังงานของคุณนั้นให้สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะ เพราะไวเบรชั่นที่สูงมันคือพลังงานที่ละเอียดขึ้น เมื่อเรานิ่งและตื่นรู้ในสมาธิ อารมณ์ขุ่นมัวความคิดรบกวนก็จะเบาบางลง นำไปสู่สภาวะของใจที่เบาเบิกบานและไม่ยึดติด สถานะนี้มันจึงเป็นความถี่สูงของพลังงาน คล้ายกับความรักความเมตตาความปิติหรือความสงบสุขค่ะ จึงเป็นพลังงานที่จักรวาลสามารถตอบรับได้ง่าย สมาธิที่ถูกฝึกอย่างต่อเนื่องจึงเป็นเสมือนกับเครื่องมืออัปเกรดสนามพลังของคุณ ทั้งในระดับคลื่นสมองและคลื่นพลังงานค่ะ มันจึงเหมือนเป็นพื้นที่ที่ทั้งจิตใต้สำนึกกับคลื่นจักรวาลเริ่มพูดภาษาเดียวกันได้อย่างแท้จริง เหตุผลที่ 3 เพราะสมาธิคือการเข้าสู่สนามพลังของตัวเอง ในทุกครั้งที่เราเข้าสมาธิมันคือการถอนพลังออกจากโลก แล้วกลับมาเชื่อมกับสนามพลังภายในที่แท้จริง คนที่ Manifest สำเร็จบ่อยๆ จึงรู้ดีว่าการอยู่ในพลังของตัวเอง นั่นคือการพร้อมรับทุกสิ่งที่ใช่ค่ะ เหตุผลที่ 4 เมื่อใจนิ่งใจก็จะพูดสิ่งที่แท้จริงออกมา สมาธิช่วยเปิดเผยความอยากจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่ถูกโลกหล่อหลอมให้เราอยาก นี่คือจุดเปลี่ยนที่ลึกที่สุดในสมาธิสำหรับ Manifest เพราะมันคือการเปลี่ยนคำขอให้เป็นคำจริงค่ะ และเหตุผลสุดท้ายค่ะ เพราะสมาธิคือประตูเดียวกับที่จะพาธรรมะเข้ามา เมื่อใจเราคลายพอ ความจริงก็ปรากฏ และเมื่อความจริงชัดการ Manifest จึงไม่ใช่การขอ แต่มันคือการให้ค่ะ จุดนี้มันเป็นจุดของการหลอมรวมเส้นทางธรรมะกับการ Manifest อย่างลึกซึ้ง Manifest ที่ไม่หลุดจากธรรมะ คือ Manifest ที่บริสุทธิ์ที่สุดค่ะ โดยส่วนตัวแล้วนะคะ ขอแยกการทำสมาธิเพื่อการ Manifest เป็น 2 แบบง่ายๆแล้วกันค่ะ แบบที่ 1 ค่ะ ซึ่งพวกเรามักจะทำกันอยู่แล้ว ทำกันเป็นประจำ ทำด้วยเทคนิคต่างๆ ในแบบนี้เลยค่ะ คือการนิ่งแล้วส่งข้อความค่ะ เราเรียกว่าเหมือนเป็น directed manifestation ค่ะ ลักษณะแบบนี้คือใช้สนามนิ่งเป็นฐาน แล้วส่งพลังของความตั้งใจหรือภาพเป้าหมายออกไป ง่ายๆคือสร้างคำประกาศ คำยืนยันเจตนา หรือสร้างภาพจินตนาการที่ระบุไว้ชัด แล้วส่งข้อความนี้ออกไปค่ะ เหมือนการตั้งจานรับส่งสัญญาณแล้วส่งความถี่เฉพาะออกไปให้จักรวาลรับรู้ ต้องการทั้งความชัดแล้วก็ความมั่นคงค่ะ ตัวอย่างเช่น การนั่งนิ่งแล้วพูดในใจว่า ขอให้ฉันดึงดูดโอกาสที่เหมาะกับการเติบโตด้านงาน หรือการปล่อยภาพของตัวเองในสถานการณ์ที่สำเร็จออกมาให้ชัดเจนค่ะ ในแบบที่2ค่ะ แบบนี้บางคนอาจจะไม่รู้ค่ะ แต่บางคนอาจจะรู้ แต่อาจจะไม่รู้ว่าวิธีการนั้นต้องทำอย่างไรบ้าง แบบที่2คือ เราเข้าไปอยู่ในพลังงานนั้นเลย โดยไม่ต้องส่งอะไรเลยค่ะ แบบนี้จะเป็นลักษณะของ state based manifestation ค่ะ เป็นลักษณะของการนิ่งเพื่อเป็นการจูนคลื่นให้เสถียร เพื่ออยู่กับตัวเองโดยไม่มีคำขอใดๆค่ะ ไม่จำเป็นต้องบอกจักรวาล เพราะพลังงานที่สั่นอยู่เฉยๆ ก็ประกาศตัวของมันเองแล้วค่ะ เหมือนสวนที่มีกลิ่นหอม แม้ไม่ส่งเสียงเรียก แต่ผึ้งก็มาเองค่ะ ตัวอย่างเช่น การนั่งในความรู้สึกว่าฉันมั่นคงแล้ว โลกจักรวาลจึงจะสะท้อนสถานการณ์ที่มั่นคงกลับมาให้ค่ะ หรือแค่อยู่กับความสงบ ความรัก ความอุดมสมบูรณ์ โดยไม่คิดว่ากำลัง manifest อะไรก็ได้ค่ะ แบบนี้จะดึงดูดได้ดีมากๆและเสถียรด้วยค่ะ หากเทียบกันง่ายๆนะคะ การนิ่งแล้วส่งข้อความต้องใช้คำหรือภาพค่ะ พลังต้นทางจะเป็นพลังที่เจตนาชัด ในขณะที่การทำสมาธิแบบเข้าไปอยู่ในพลังงานนั้นเลยค่ะ แบบนี้ไม่จำเป็นต้องใช้คำหรือภาพก็ได้ พลังต้นทางจะเป็นพลังของการกลมกลืนค่ะ ในทั้งสองแบบนั้นล้วนมีการส่งคลื่น แต่ในแบบแรกจะส่งผ่านถ้อยคำหรือภาพ แบบหลังจะส่งผ่านสนามของความเป็นตัวเอง ถ้าหากคุณใช้ถูกแบบตามสายพลังของคุณ แม้นั่งเฉยๆ โลกก็ขยับตามค่ะ ลองสังเกตนะคะ ในการตั้งเจตนาหรือการส่งข้อความออกไปในแบบที่1ค่ะ เราจะใช้เจตนาอย่างรู้ตัวบอกไปชัดๆเลยว่าเราต้องการอะไร จุดแข็งคือแม่น รวดเร็ว ส่งแรง กระทบชัดเจนค่ะ แต่ข้อควรระวังค่ะ ถ้าส่งจากใจที่ยังไม่นิ่งพอ หรือส่งบ่อยเกินไปค่ะ สุดท้ายให้ลองสังเกตนะคะ มันจะกลายเป็นความกังวลแฝง ไม่ใช่พลังค่ะ ลองดูอีกแบบค่ะ ที่บอกว่า อยู่เลย อยู่แบบกับพลังนั้นเลยค่ะ เราไม่ต้องตั้งใจส่งออกค่ะ แต่คลื่นพลังภายในตัวเราค่ะ จะเปล่งตลอดเวลาอยู่เป็นธรรมชาติ จุดแข็งคือนี่คือพลังแท้ค่ะ เป็นพลังบริสุทธิ์ด้วย ไม่เร่ง และมีพลังเฉพาะตัวสูงมากค่ะ แต่ข้อควรระวัง ถ้าใจของคุณยังลังเล สับสนหรือกลัว คลื่นที่เปล่งออกมา ก็อาจเป็นแบบนั้นโดยไม่รู้ตัวเช่นกันค่ะ คุณอาจจะสงสัยว่า แล้วเราควรจะใช้แบบไหนดีค่ะ แนะนำแบบนี้ค่ะ ถ้าในสถานการณ์ที่คุณชัดในตัวเองอยู่แล้ว มีพลังสุขุม ไม่เร่ง แบบนี้ให้อยู่กับพลังงานนั้นเลยค่ะ จะทรงพลังมากๆ หากคุณมีความหวัง แต่ใจของคุณยังแกว่งกลัวที่จะหลุดเป้า แนะนำให้ใช้เป็นการตั้งเจตนาอย่างนุ่มนวลเพื่อรวมพลังให้มั่นขึ้นค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเยอะเกินจริงเพื่อ Manifest ค่ะ คุณแค่ต้องอยู่ในสนามพลังที่สอดคล้องกับตัวคุณเองที่สุด และการฝึกสมาธิโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้เหมาะกับสายของคุณนะคะ ถือว่าเป็นการฝึกการอยู่แบบนั้นให้แม่นขึ้น ลึกขึ้น แล้วก็มั่นคงขึ้นค่ะ ลองมาดูกันนิดนึงไหมคะว่า 7 สาย Manifester ถ้าเราบอกว่าเราต้องการที่จะอยู่กับพลังนั้น เรามีคำแนะนำแบบไหนบ้างให้สามารถอยู่และพา Manifest เข้ามาเองได้ค่ะ ลองดูสายแรกค่ะ Subconscious Manifester keyword ของสายนี้คือการอยู่ในสนามที่สงบและไม่กระตุ้นการตัดสินใจค่ะ คุณต้องอยู่ในที่ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่หลังม่านหรือในมุมสงบ คุณไม่ต้องตั้งเป้า ไม่ต้องพยายามให้รู้สึกว่ากำลังพัฒนาอยู่ คุณอาจจะฟังเสียงธรรมชาติทำกิจกรรมเดิมๆที่ซ้ำๆแล้วให้ใจมันล่องลอยไปค่ะ พลังจะเข้ามาเมื่อคุณหยุดพยายามหาคำตอบ แล้วปล่อยให้คำตอบนั้นเผยตัวเองค่ะ สายที่ 2 ค่ะ Cosmic Flow Manifester keyword ของสายนี้คือการอยู่ในจังหวะที่โลกภายนอกพร้อมจะส่งอะไรบางอย่างให้ค่ะ เปิดรับโดยไม่รีบ ปรับจังหวะชีวิตให้ยืดหยุ่นและไม่อัดแน่นเกินไปค่ะ ไม่ต้องเร่งคว้า ไม่ต้องบีบให้จักรวาลต้องตอบ คุณอาจจะไปเดินเล่นฟังเพลงแบบอินลึก หรือวาดภาพปล่อยจินตนาการก็ได้ค่ะ พลังจะเข้ามาเมื่อคุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ต้องถามอะไรอีก แล้วบางอย่างจะตอบเองค่ะ สายถัดมาค่ะ Mind Manifester keyword สายนี้คือการอยู่กับความคิดอย่างโปร่งใสไม่อัดอั้นไม่ขัดแย้งตัวเอง คุณต้องอยู่กับข้อมูลโดยไม่ต้องรีบสรุป อยู่กับแนวคิดที่คุณรัก โดยไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจก็ได้ค่ะ ไม่ต้องพยายามควบคุมความคิดหรือหยุดมันให้เงียบ คุณสามารถอ่านเขียน วิเคราะห์ หรือสังเกตความคิดตัวเองโดยไม่ตัดสิน พลังจะเข้ามาเมื่อคุณไม่ได้ใช้ความคิดเพื่อแก้ปัญหา แต่อยู่กับมันเหมือนพยานรู้เห็นค่ะ Manifester สายถัดไปคือ Heart ค่ะ keyword อยู่ในความรู้สึกแท้ที่ไม่ต้องพิสูจน์และไม่ต้องชนะด้วยค่ะ ให้คุณอยู่ในสถานที่หรือกับคนที่ทำให้หัวใจของคุณนั้นนิ่ง ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องกลัวถูกตัดสิน ไม่ต้องยืนยันความรู้สึกให้ใคร ไม่ต้องข่มความอ่อนไหวด้วยค่ะ ให้คุณลองเขียนจดหมายถึงตัวเอง นั่งเงียบๆกับความรู้สึก หรือฟังเพลงที่ตรงใจที่สุดค่ะ พลังจะเข้ามาเมื่อคุณกล้ายอมรับว่ารู้สึกอย่างไร โดยไม่ต้องแก้ไข ถัดมาค่ะ Will Power Manifester Keyword คือการอยู่ในภาวะที่มั่นคงกับเป้าหมายแม้ยังไม่เห็นผล ให้คุณอยู่กับความตั้งใจของตัวเองอย่างนิ่งแน่น โดยไม่ต้องคอยเช็คผลลัพธ์ ไม่ต้องลงมือทุกวันหรือบังคับตารางชีวิตให้แน่นเกินไป ขอให้คุณลองมองภาพเป้าหมายจากข้างใน ฝึกกำหนดลมหายใจและสมาธิอย่างเหมือนมีจุดยึดค่ะ พลังจะเข้ามาเมื่อคุณยังยืนยันในสิ่งที่ตั้งใจแม้โลกจะยังไม่ขยับตาม ถัดไปค่ะ Fortune Manifester Keyword คืออยู่ในจุดที่เหมาะสมเพื่อให้โชคนั้นเข้ามาเอง ให้คุณอยู่ในที่ที่พาใจสงบ มีที่ว่างพอให้บางสิ่งเข้ามาได้ ไม่อัดแน่นด้วยแผน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องสร้างโอกาสตลอดเวลา ลองไปพักผ่อนเดินเล่น ปล่อยสมองให้ลอย หรืออยู่ในสถานที่ที่สวยงามจริงๆ พลังจะเข้ามาเมื่อคุณรู้ว่าตัวเองนั้นคู่ควร แล้วไม่ได้วิ่งตามโชคอีกต่อไปค่ะ สายสุดท้ายค่ะ Transformation Manifester Keyword ของสายนี้คือการอยู่กับความเปลี่ยนแปลงภายใน โดยไม่เร่งให้มันเสร็จเร็วค่ะ ให้คุณอยู่กับความไม่แน่นอน อยู่กับความรู้สึกที่ยังไม่สบายแต่ไม่หนีนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องบังคับให้ตัวเองดีขึ้น ไม่ต้องทำให้เห็นเป็นรูปธรรมเร็วเกินไป ให้คุณลองเขียนบทความตอนที่รู้สึกแปลกๆ หรือเข้าไปอยู่ในพื้นที่เปลี่ยนแปลงเชิงบวกค่ะ พลังจะเข้ามาเมื่อคุณไม่พยายามเปลี่ยนทันที แต่ยอมอยู่กับกระบวนการนั้นอย่างแท้จริงค่ะ สมาธิไม่ใช่หน้าที่ แต่มันคือการวางตำแหน่งไว้ในตำแหน่งที่จักรวาลหาเราเจอง่ายที่สุด เพราะการ manifest ไม่ได้เกิดจากความพยายามที่มากขึ้น แต่มาจากความเที่ยงตรง และเป็นตัวเองของตัวเองมากขึ้นค่ะ เมื่อคุณนิ่งในแบบที่สอดคล้องกับสายพลังของคุณ คุณจะไม่ต้องวิ่งหาอะไรเลย เพราะทุกอย่างจะวิ่งมาหาคุณเองค่ะ หลายคนเข้าใจว่าสมาธิเป็นเพียงแค่การนิ่ง เพื่อการหลุดพ้น เพื่อวางความอยาก วางความยึด วางทุกสิ่งลงให้หมด แต่น้อยคนจะรู้ว่าสมาธิยังสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการ manifest ได้ด้วย ไม่ใช่เพราะเรานั่งแล้วจักรวาลจะเสกสิ่งที่เราขอมาให้นะคะ แต่เพราะความนิ่งนั้นจะค่อยๆปรับคลื่นพลังของเราให้กลมกลืนกับสิ่งที่เราปรารถนาค่ะ สมาธิจึงไม่ใช่แค่การหลุดออกจากโลก แต่มันคือการอยู่กับโลกนี้อย่างแม่นยำขึ้นด้วย อยู่กับสิ่งที่ต้องการโดยไม่ต้องดิ้นรน อยู่กับเป้าหมายโดยไม่ต้องถูกกลืนด้วยความกลัว และที่สำคัญค่ะ สมาธิในการ Manifest ไม่ต้องเป๊ะตามตำรา ไม่ต้องมีคำบริกรรม ไม่ต้องนับลม ไม่ต้องฝืนให้นิ่งสนิทด้วยค่ะ แต่ต้องรอให้นิ่งพอที่จะไม่สั่นไหวไปกับความว่างเปล่าตรงหน้า และยังคงเป็นพลังของสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้น หลายคนพยายามทำสมาธิอย่างเคร่งครัด แต่สุดท้ายกลับยิ่งรู้สึกไกลออกไปจากสิ่งที่ต้องการ เพราะพวกเขากำลังใช้สมาธิเพื่อตัดขาดไม่ใช่เพื่อเชื่อมต่อค่ะ และนี่เองอาจเป็นจุดที่หลายคนกำลังสับสนก็ได้ค่ะ ว่าสมาธิเพื่อ Manifest กับสมาธิเพื่อการหลุดพ้น มันคือสิ่งเดียวกันหรือเปล่า และคำถามนี้ค่ะ เราจะไปคุยกันใน EP ข้างหน้าค่ะ หากพวกเราพร้อมจะไปสำรวจเส้นทางของทั้งสองแบบด้วยกัน คือการวางเพื่อให้หลุดพ้น และการตั้งมั่นเพื่อให้สำเร็จ เพื่อให้คุณใช้ความนิ่งได้ลึกกว่าเดิม ไม่ว่าจะเพื่อโลกนี้หรือเพื่อการหลุดพ้นจากมันอย่างแท้จริงค่ะ รอติดตามใน EP ถัดๆไปนะคะ Astro Manifestation ดาวเคียงฝัน Feel Skill เทคนิคเล็กๆ ที่ปรับ feel ได้ใหญ่กว่าที่คิด เพราะบางเทคนิคไม่ได้เปลี่ยนแค่สิ่งที่ทำ แต่เปลี่ยนทั้งพลังที่เป็น